ครับก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะฮะแล้วก็ชาว GTA ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ GTA V นะครับ Serious Roloplay นะครับ วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟ Metro City Roloplay นะครับ เป็นซีซั่นที่ 2 นะครับ วันนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปแนะนำผู้เล่นไปแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเจาะรายละเอียดเลยนะครับว่างานแต่ละอย่างไปฟาร์มมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราเปิด map แผนที่นะ จริงๆในคลิปที่แล้วผมพูดผิดไปนะครับ งานมันต้องวนจาก ขวาไปซ้ายนะครับไม่ใช่ซ้ายไปขวานะ คือเราต้องทำงานทวนเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปทำนั้นก็คือเจ้าตัวขุดน้ำมันนะครับ แล้วเรามาก็มา process นะครับผม ขุดแร่ผมขอเว้นไว้แล้วกันนะครับผมต่อมานะครับที่ผมจะไปทำก็คือข้าวนะครับ ข้าวเสร็จมาส้มส้มไปเสร็จไปไก่นะครับผมแล้วมาที่กระหล่ำปีนะครับ แล้วก็ไปตัดต้นไม้นะครับผมแล้วก็มาที่ เก็บหอยเป็นอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละงานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนแรกอย่างแรกผมต้องซื้อเครื่องมือก่อนนะครับ ซึ่งในตัวผมมีมีดฆ่าไก่กับตะกร้าเก็บกระหล่ำเรียบร้อยแล้ว นะครับ เงิน 4,000 พอไหมเอ่ย อย่างแรกนะครับ มี ขุดเหมือง ประแจขุดเจาะน้ำมันน่าจะอันนี้นะครับ ซื้อมา1อัน โอเคนะครับ ตะกร้าเก็บส้มนะครับอีก1นะครับผม ขวานตัดไม้นะครับอีก1นะครับผมตะกร้าเก็บกระหล่ำเรามีแล้ว จับปลายังไม่มีซื้อมานะครับ มีจับปลานะ กระสอบข้าว โอเค น่าจะครบแล้วนะ ครบแล้วหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยวาร์ปไปจุดแรกนะครับ ไปเจอกันที่จุดแรกคือขุดเจาะน้ำมันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ทำการเก็บขุดเจาะน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไอ้หยดน้ำเนี่ยครับ <coughs> ไอ้รอยหยดน้ำเนี่ยนะครับ ก็คือแท่นน้ำมันนะครับ ทำการขุดเจาะเลยฮะ อุ้ย ครับผม ขุดเจาะนะฮะ ขุดเจาะปุ๊บ นี่จะได้น้ำมันขวดมานะฮะ เก็บเข้าตัว1นะฮะ น้ำมันดิบนะฮะ ก็ จะเก็บได้ทั้งหมด 40 นะฮะ 40 อะไร 40 หน่วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ แล้วไว้ไปเจอกันอีกที่นึงก็คือที่ process น้ำมันนะฮะ ก็คือตรงจุดไหนว่านะฮะ จุดนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่จุด process นะ ขอทำการฟาร์มเปรียบนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มน้ำมันเต็มนะครับ 40 หน่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการฟาร์มน้ำมันนะครับ เรามีโอกาสได้น้ำมันที่พร้อมขายนะคือมันสามารถเอาไปขายได้เลยนะครับ โอกาสอย่างผมขุดไป 40 อันเนี่ย 40 หน่วยนะครับ ซึ่งการขุดแต่ละหลุมนะครับจะได้เฉลี่ยประมาณ 2-3 หน่วยนะครับ ต่อหลุมนะครับผมจะน้ำมันพร้อมขายมานะครับ แล้วมีโอกาส drop อั่งเปามาครับเนี่ยผมขุดไป 40 หน่วยได้อั่งเปามา 4 ใบนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง process กันเลยนะครับ นี่แปรรูปน้ำมันกด E ไปนะครับผม ก็จะ แปรรูปนะครับผมโอเค เป็นอัตราส่วน1ต่อ1นะก็คือน้ำมันดิบ1หน่วย กับ ได้น้ำมันที่พร้อมขาย1หน่วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปทำการ ฟาร์มข้าวเป็นที่ต่อไปเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันที่ฟาร์ม โอเคนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไป process น้ำมันดิบมาเต็มกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ ไหนน้ำมันดิบเนี่ย40 หน่วยนะครับ ตอนนี้เราผมก็มาอยู่ที่ งานที่ต่อไปก็คือนี่ครับผมฟาร์มไร่นาไร่ข้าวนะครับผมก็คือจะเห็นข้าวเนี่ยครับผมเราต้องมีกระสอบข้าวก่อนนะเพื่อทำการเก็บเกี่ยวข้าวตัวนี้นะครับผมเราก็กด E นะครับผม นะครับ ตัวเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวที่ได้มาแล้วครับ เราต้องมาตรงจุดไอ้ลูกศรสีแดงตรงนี้เพื่อทำการสีข้าวนะครับผม เราก็รอสีข้าวนะครับผม มันน่าเล่นดีนะครับ มันดูแบบ Roloplay ดีนะครับผมโอเค เราได้กระสอบข้าวมา1นะครับ ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ลองแล้วนะครับ มันจะ เราสีเนี่ยมันจะ drop 1 2 3อยู่ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ3 3กับ2นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันงานต่อไปก็คือไร่ส้มนะครับผมเราจะไปเก็บส้มกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ process ข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 40 หน่วยเต็มกระเป๋าแล้วนะ ตอนนี้ผมก็มาได้ทำการ มาที่ไร่ส้มนะเพื่อจะทำการเก็บส้มนะครับ เราก็ต้องมีตะกร้าเก็บส้มนะฮะ เราก็จะเจอไร่ส้มนะครับ เราก็กด E นะครับ เพื่อทำการ เด็ดส้ม เด็ดส้มนะฮะ เหมือนขันชะน็อกต้นส้มอยู่เลยนะฮะนะครับผม เราก็จะได้ส้มมา เอาส้มไปไหนอุบ้า นะครับ ได้ส้มมาเราต้องเอาไป process ก่อนเลยฮะ เพื่อล้างผลไม้นะครับผม นะครับผม นะครับล้างเราก็ได้ส้มมา1ผลนะฮะ ก็ผลส้มก็น่าจะ drop ตามอัตรานะครับ ก็คือ1 1 2 3 หน่วยอะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เก็บนะครับผม จากนั้นก็เอามา process นะครับผม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มส้มให้เต็มกระเป๋านะครับ คือส้มมันจะเก็บได้ทั้งหมด 40 หน่วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปที่ผมจะไป ทดลองทำงานต่อไปวนลูปก็คือการเชือดไก่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันที่เชือดไก่ โอเคครับ เพื่อนๆผมก็ได้ทำการเก็บส้มนะครับ เต็มกระเป๋านะครับ limit ของมันก็คือเจ้า 40 หน่วยเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาที่ฟาร์มไก่นะครับ อย่างแรกเราต้องมีมีดฆ่าไก่นะครับ แล้วก็มาที่ไอ้ลูกศรเนี่ยเพื่อทำการฆ่าไก่นะครับผม ก็มันก็จะ drop ไก่ลงมานะครับ ก็ไปถึงก็กด E นะครับ เพื่อทำการฆ่าไก่ มันก็จะสับไก่นะครับผม เราก็จะแล่เนื้อไก่นะครับ ก็ เราจะได้ไก่สดมาครับ ก็จะ drop เหมือนเดิมนะครับ 3 2 1 แล้วแต่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะ drop สุ่มเอานะครับ แล้วก็การฆ่าไก่เนี่ยครับ ก็จะได้มีโอกาสที่มันจะ drop drop เขาเรียกว่า drop อะไรเอ่ย เปิดก่อน อ๋อ เครื่องในไก่ ซึ่งมันจะมีราคาสูงมากนะครับ นะครับผม เราก็ฟาร์มไปนะครับผม วิธีฟาร์มไก่นะครับ ในของผมจะมี2แบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือเนี่ย กด E เพื่อทำการฆ่าไก่นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอลองก่อนนะ รอนะครับผม เราก็ไปที่นะครับ พอไก่หมดเรามากดที่นี่นะครับ เพื่อทำการ stop chicken work นะครับ ถ้าเราไม่ออกจากตรงนี้นะครับ มือเราจะเอามีดออกไปด้วยนะครับผม เอาไปจ้วงแอดมินนะครับผม ไม่ใช่นะ เรามาสตาร์ทอีกรอบหนึ่งไก่คราวนี้ไก่จะมานะฮะ วิธีการเราให้ทำการนะฮะกระทืบไก่ฮะ ไก่ใช่ไหมไก่วิ่งใช่ไหมไก่วิ่ง กระทืบเตะไก่ฮะนะให้มันนิ่งนะให้มันนิ่ง อยู่นิ่งๆนะฮะ เตะไม่โดน เตะนะฮะ เตะไก่เลยตัวเตะ เตะ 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 เตะนะฮะ เตะ เอาเตะวุด นี่ฮะ เห็นไหมฮะ พอเราเตะไก่เราก็สามารถฟันไก่ได้อย่างสบายนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มไก่ให้ครบ 40 นะฮะ แล้วเรามาดูว่า เราฟาร์มไก่ไป 40 หน่วย มันจะ drop เครื่องในไก่ให้เราบ้างไหมนะครับ แล้วก็ที่ต่อไปที่เราจะไปฟาร์มก็คือ ไร่กระหล่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ไร่กระหล่ำ โอเคครับ ตอนนี้กับผมก็ได้มาถึงที่ลานกระหล่ำปีนะครับ หรือไร่กระหล่ำปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่ผมเชือดไก่ครบนะฮะ เชือดไก่มา 40 ไม่ได้ drop เลย เครื่องในไก่นะฮะ ก็ชวดไปนะฮะ ก็เรามาเก็บกระหล่ำปีกันนะฮะ งานถนัดของเราเลยชอบอะไรการเก็บกระหล่ำด้วยนะ ผมว่ามันเก็บเร็วนะกระหล่ำปีนะครับผม นะครับก็กระหล่ำปีเก็บได้ทั้งหมด 40 หน่วยเหมือนกันก็คือ 40 หัวนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไว้ไปเจอกันที่ฟาร์มกระหล่ำ ที่ process กระหล่ำนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ฟาร์มกระหล่ำนะครับจนเต็มกระเป๋านะครับก็คือ 40 หัวนะครับผม ซึ่ง 40 หัวเนี่ยนะครับฟาร์มกระหล่ำมันมีโอกาส drop ถุงซิปมาด้วยนะครับผมเราก็มาฟาร์มกระหล่ำนะครับซึ่ง มา process นะครับซึ่ง process จุด process กระหล่ำเป็นจุด process ที่แบบ auto นะฮะโอเคนะครับเราก็รอให้มันเต็มนะฮะ ก็ที่ต่อไปผมจะไปทำงานนะครับนั่นก็คือ ตัดไม้ก่อน เราไปฟาร์มปลาก่อนละกันนะครับผมซึ่งก็วางแผนดีๆแล้วกันนะครับซึ่งไอ้ฟาร์มปลาเนี่ยมันอยู่ระหว่างตรงจุดเนี้ยนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันมันอยู่ตรงกลางนี้ครับจะไปตัดไม้หรือเลยไปเลยก็ได้เดี๋ยวเรา process กระหล่ำแล้วเราไป จับปลากันต่อเลยครับแล้วค่อยไปต้นไม้นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ มาถึงที่ ฟาร์มปลานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับขออนุญาตล็อกรถนะครับผม ซึ่งนะฮะ เราก็จะทำการนะครับเราต้องมีบัตรจับปลานะครับเราไปจับปลากันนะฮะ ไปที่ไกลๆแท่งนะครับ เราก็จะทำการจับปลานะฮะรอเวลานะครับเตรียมจับปลานะแล้วเราพุ่งเหลาไปจับปลา นะเราก็จะได้ปลาตัวเบลเลอร์เลยฮะ ปลาอะไรวะนะ ดึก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 เลยนะฮะ นะครับผมเราก็ทำการ process นะครับผม เราก็จะได้ปลาแผวนะครับปลาแผวนะได้ปลาเผามานะครับก็ drop 1 2 3เหมือนกันนะครับ ก็เวลามาฟาร์มปลาเผานะครับก็ มากับเพื่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ภูเขาก็น่าจะมีเสือหรือเปล่านะถ้าคุณโดนเสือกัดตายนี่คือของตกเลยนะฮะต้องระมัดระวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะผ่านช่วงที่เป็นเลเวลนะครับผมมันได้รับอันตรายนะครับผม นะแล้วก็ฟาร์มปลานะครับผม เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ฟาร์มปลานะครับเต็มเป็นที่เรียบร้อยเต็มกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยต่อมานะครับผมก็มาที่ตัดไม้นะครับผมตอนนี้ เราขออนุญาตลงรถนะฮะแล้วก็ล็อกรถนะฮะจากนั้นนะครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะฮะ เดี๋ยวตายนะฮะเดี๋ยวตัวเองตายแล้วยุ่งเลยนะฮะ โอเคนะฮะโอเคเรากินเบอร์เกอร์และกินน้ำแร่อีก 100% นะฮะ สดน้ำฮะ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาตัดต้นไม้กันต่อนะฮะเราก็ต้องมีขวานกันนะเดินเข้าไปแล้วเราคัดทีนะฮะ ต้นไม้มันเตี้ยจังนะฮะ เราก็จะตัดต้นไม้ โอเค ก็จะได้ท่อนไม้มาทั้งหมด3นะครับ3ท่อนไม้นะครับผม รู้สึกเราต้องไป process หรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราต้องไป process นะฮะ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มไม้เต็มเป็นที่เรียบร้อยได้40ท่อนแล้วก็จะมา process ตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะมาแปรรูปเป็นไม้แผ่นนะครับผม นะครับซึ่งเราต้องใช้ท่อนไม้ทั้งหมด2ท่อนนะเพื่อเป็นไม้รูป1แผ่นก็คือ2ต่อ1นั่นเองนะฮะ นะครับผมก็ แผ่นไม้อัดเราจะเก็บได้ทั้งหมด100แผ่นนะฮะ100แผ่นนะครับก็คำนวณดูนะฮะว่าเราจะเก็บได้ประมาณไหนโอเคนะครับเดี๋ยวขอ process ไม้ให้เต็มแล้วเราจะไปฟาร์มสถานที่ต่อไปก็คือ ตรงโน้นเลยนะฮะคือเก็บหอยนะฮะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้มาทำการเก็บหอยนะครับผม เก็บหอยชมทะเลนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานนะสำหรับการทำงานวนลูปนะครับผมก็ เก็บหอยเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการทำงานวนลูปของเมือง Metro season 2นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเก็บหอยนะครับผมแล้วไป process หอย จากนั้นเราก็จะเอาไปขายนะครับแล้วก็ เราจะมาดูว่า นะครับเงินนะครับที่เราได้จากการทำงานวนลูปเนี่ยครบทุกอย่างวนลูปเนี่ยประมาณ8อาชีพเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ผมจะทำคลิปแถมนะครับก็คือทำตารางวิเคราะห์เลยนะการทำงานฟาร์มสายฟาร์มโดยเฉพาะเลยว่าการทำงานนะครับรอบวนลูปเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่แต่ละจุดใช้เวลาเท่าไหร่แล้วได้เงินมาประมาณเท่าไหร่นะครับโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ทำการเก็บหอยเต็มมาที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็จะมาทำการ process หอยนะครับแล้วเราก็ process หอยนะครับเป็นหอยแพ็คแล้วทำกลางวิวที่สวยงามกับงานที่เหน็ดเหนื่อยนะฮะก็หอยแมงภู่2ตัวนะครับจะได้หอยแพ็คเท่ากับ1แพ็คนะครับซึ่งเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด 40 แพ็คนะฮะ ใช่ปะ ใช่เราเก็บทั้งหมด40แพ็คนะครับก็คือ2ต่อ1นั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวจบจากการแพ็คหอยเสร็จนะครับเราจะไป ขายของนะครับก็คือครับตอนนี้ผมก็ได้มาทำการ ผมได้เดินทางมาถึง ตลาดโลกเพื่อจะทำการขายของที่ผมไปทำงานวนลูปมาทั้งหมดนะครับประมาณ8อาชีพนะครับแล้วตอนนี้ผมได้เอาเงินฝากเข้าบัญชีหมดแล้วเพื่อ จะได้เทสว่าเราจะได้เงินมาทั้งหมดจากการทำงานวนลูปเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตอนนี้ราคามันก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมก็ มาเรามาขายไปทั้งหมดเลยพร้อมๆกันนะครับผม ก็กด G นะครับผม ก็ อย่างแรกนะครับ เราไปเก็บหอยเนี่ยมันมีโอกาส drop ไข่มุกด้วยนะไข่มุกเรามี1นะโอเคเราขายไข่มุก1นะครับผมเครื่องในไก่เราไม่มี หอยแพ็คเราได้มา20นะครับผม หอยแพ็คเราเก็บมาได้40ใช่ไหมพอมา process เนี่ยมัน2ต่อ1เนี่ยได้แค่20นะโอเคกะหล่ำอีก40หัวนะครับผม ใส่ไป40หัวนะครับผม 40 หัวนะครับ ต่อไปเนื้อไก่ก็ได้มาอีก 40 นะครับผม40 ต่อไปน้ำมันพร้อมขายนะครับอีก 40 40 ต่อมานะครับข้าวหอมมะลิอีก 40 นะครับผม ใครมันเปิดหวอนต้องโบกตำรวจเมืองนี้ซะดีไหม40 นะฮะ ปลาเผาอีก 40 นะฮะ ปลาเผานี่เป็นตัวทำเวลานานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปเป็นตารางให้อีกทีนะครับผม ส้มนะครับ ส้มก็อีก 40 นะครับผม 40 นะครับผม แล้วไม้แผ่นก็อีกเท่าไหร่ 20 ไม้แผ่นอีก 20 นะครับผม ก็ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอทำการ เก็บภาพนะครับว่าเราขายไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เพื่อเอาไปทำตารางนะ สรุปผลให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคนะครับ เรามาดูเงินที่เราได้นะครับ จากการฟาร์มรอบวนลูปนะครับผมก็คือเราจะได้เงินมาทั้งหมด 17,679 ดอลนะครับ 10,000 ขออนุญาตจดนะฮะ 17,679 ดอลลาร์นะครับทำงานวนลูปนะครับ แล้วเราก็ได้ อั่งเปามาอีก21 ซองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม จะมาทำคลิปเปิดอั่งเปาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเพื่อนผมก็ได้ทำการเปิดอั่งเปาทั้งหมด 21 ซองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูเงินที่ได้นะครับจำนวนเงินที่ได้นะครับ จากอั่งเปาเราได้ทั้งหมด 4,300 ดอลนะครับผม 4,300 ดอลนะครับ แล้วก็มีเงินแดงอีก 200 นะครับผม เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ สรุปตาราง Excel นะครับ ของการทำงานวนลูปในเมือง Metro City นะครับซีซั่นที่ 2 นะครับทำงานวนลูปทั้งหมด 8 อาชีพนะครับผม ก็ผมได้สรุปตามตารางนี้นะ ดูพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับผมก็คือ จะมีงานทั้งหมดนะครับ 8 อาชีพนะครับ 8 อาชีพก็ได้แก่นะครับ ผมไล่เลยนะตั้งแต่ 1 ขุดน้ำมัน เกี่ยวข้าวเก็บส้มนะครับ เชือดไก่เก็บกระหล่ำปีนะครับ แล้วก็จับปลา ตัดต้นไม้เก็บหอยแล้วจะมีงานพิเศษที่เข้ามาก็คือเก็บหอยมันจะ drop ไข่มุกมานะครับผมแล้วก็มีพิเศษอันนึงคืออั่งเปานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เรามาเริ่มงานแรกที่ผมไปทำนะครับ ก็คือเจ้าขุดน้ำมันนะครับ ใช้เวลาเก็บเกี่ยวจนถึง process เนี่ย ทั้งหมดอะใช้เวลา OC นะครับ 13 นาทีนะครับ 13 นาทีนะครับผมได้เงินมาทั้งหมด 2,400 นะครับ 400 ดอลต่อ 40 หน่วยนะครับน้ำมันนะครับ ต่อมาเกี่ยวข้าวนะครับผม อ่ะ เราเดี๋ยวมาสรุปผลที่หลังกัน เกี่ยวข้าวนะครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด เก็บเกี่ยวนะครับ จนถึง process เนี่ย 13 นาทีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาการเดินทางจากที่ขุดน้ำมันมาเกี่ยวข้าวเนี่ยครับที่ process น้ำมันมาที่เกี่ยวข้าวเนี่ยใช้เวลา 2 นาทีนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ 40 ถุงได้มาทั้งหมด 2,280 ดอลนะครับ ต่อมาเก็บส้มนะครับ เก็บส้มเนี่ยจากที่เกี่ยวข้าวมาเก็บส้มเนี่ยผมใช้เวลาเดินทาง 2 นาทีนะครับ เก็บส้มเนี่ย 40 ผลเนี่ยผมใช้เวลาไปทั้งหมด 8 นาทีรวม process เรียบร้อยนะครับ ขายได้เงิน 2,040 ดอลนะครับต่อ 40 ผลนะครับ ต่อมาเชือดไก่นะครับ ใช้ระยะเวลาการเดินทางจากที่เก็บส้มนะครับ 2 นาทีนะครับผม ก็เชือดไก่ทั้งหมด 5 นาทีนะครับ ครบ 40 นะครับ 40 น่องไก่นะครับ เอามาขายได้ 2,480 ดอลนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ไปที่ฟาร์มกะหล่ำครับเพื่อทำการเก็บกะหล่ำปีนะครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ 40 หัว เอามา process อีก 40 หัวนะครับ ใช้เวลา 10 นาทีนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด 2,680 ดอลนะครับผม ก็ระยะการเดินทางจาก ที่เชือดไก่มานั่นก็ 2 นาทีนะครับผม ต่อมานะครับ เราไปจับปลานะครับ จับปลานี่จะอยู่ไกลหน่อยนะ อันตรายหน่อยนะครับ เพราะมันต้องผ่านพื้นที่ภูเขาและเลเบลนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้เวลาจับไปทั้งสิ้นมากกว่าใครเขาเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจับ1ต่อ1นะครับ แล้วเราต้องว่ายน้ำนะครับ เสียค่า stamina เยอะพอสมควรนะครับ ใช้เวลาไป 23 นาทีนะครับผม ก็ได้มาทั้งหมด 2,200 ดอลนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้จับปลาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าแอดมินเขาได้ปรับหรือยังนะครับผม ต่อมานะครับ เรามาตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เนี่ยนะครับ ผมใช้เวลา เดินทางจากตรงที่เราจับปลาเนี่ย2นาทีนะครับผม แต่ต้องขับดีๆระวังตกน้ำนะครับ ก็ตัดต้นไม้รวมทั้ง process เนี่ยผมใช้เวลาทั้งหมด 7 นาทีนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด 1,220 ดอลนะครับ ต่อ 20 ไม้อัดนะครับ ซึ่ง เราตอนเราเก็บเนี่ยมันได้เก็บได้หมดไม้ 40 ท่อนนะครับ แต่มา process มันได้2ต่อ1นะครับ แต่ในตัวเราเก็บได้หมด 100 แผ่นนะครับผม ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ต่อมาเก็บหอยนะครับ เก็บหอยนะครับ เดินทางจากที่ process ไม้ไปที่เก็บหอยเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับผม เก็บหอยกับ process เนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับผม ได้เงินมาทั้งหมด 1,480 ดอลนะครับต่อ 20 แพ็คนะครับ เพราะว่า มันเก็บในตัวทั้งหมดได้ 40 ตัวใช่ไหมพอมาแพ็คมัน2ต่อ1นะครับผม ก็เหลือแค่ 20 เอามาขาย 20 นะครับ ผมก็ได้ไข่มุกมา 1 อันนะครับ ราคาคือ 223 ดอลนะครับ รวมทั้งหมดงานทั้งหมดนะครับ 8 อาชีพที่ผมทำงานวนลูปไปนะครับ รวมเวลาระยะเวลา OC ทั้งหมดคือ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ 1 ชั่วโมง 40 นาทีผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม ยังไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำนะครับ แม้กระทั่งตอนอัดคลิปนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ก็ 1 ชั่วโมง 40 นาทีผมได้ไปทั้งหมด 17,000 นะครับ 679 ดอลนะครับ แล้วก็มาเปิดอั่งเปานะครับ อั่งเปานะครับ ได้มาทั้งหมด 21 ซองนะครับ ได้มาอีก 4,300 ดอลนะครับ แล้วเงินแดงอีก 200 รวมทั้งสิ้นนะครับ ผมได้มาทั้งหมด เลขกลมๆนะครับ 22,200 สำหรับการทำงานวนลูปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่ทั้งหลายนะครับ ว่าเราจะทำงานวนลูปยังไงนะครับ ก็ลองไปดูคำนวณคร่าวๆดูนะครับ ระยะเวลาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เงินนะครับ เงินที่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก เราต้องกด F9 ดูนะครับ โอเคนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากลองเข้ามาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ไปที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยครับ เกือบ 2 ชั่วโมงครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้